สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนะก็ต้อนรับคุณผู้ฟังกันแล้วนะครับนะทุกๆวันอังคารนะครับนะก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ PSU Together นะครับนะทุกๆวันอังคารเวลา 11:30 น.เป็นต้นไปนะครับนะสำหรับในส่วนของรายการ PSU Together คุณผู้ฟังครับอย่างที่บอกกันไว้นะครับนะทุกๆวันอังคารนะครับสำหรับงานช่างก็ไม่ควรพลาดนะครับนะการตกแต่งนะการต่อเติมนะหรือว่านะการเปลี่ยนนะครับนะปรับปรุงนะกาตาติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับนะสำหรับรายการ PSU Together ในช่วงช่างมันนะช่างทำงานนะสนุกสนานนะครับนะทำเองได้โดยไม่ต้องงอช่างคุณผู้ฟังครับนะหลายๆวันคุณผู้ฟังครับนะเราก็มาคุยกันในเรื่องกล้องนะเครื่องไม้เครื่องมือนะครับวันนี้นะครับนะผมเชื่อได้ว่าหลายๆบ้าน นะคงจะพบปัญหา นะมีกลิ่นจาก ห้องน้ำ นะครับกลิ่นที่เราบอกว่า พอเรารัดน้ำแล้วกลิ่นมันจะขึ้นมานะบางที่ห้องน้ำตันคุณผู้ฟังครับนารัดไม่ลง นะก็หลายๆกรณีครับนะในส่วนของกลิ่นจากห้องน้ำนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือกรณี ห้องน้ำเต็มนะครับนะก็คือบ่อเกลอะเต็มนะครับนะสองก็คือ นะ ท่อระบายอากาศจากบ่อเกลอะนะอาจจะอุดตัน นะสามนะครับก็มีรอยรั่ว จาก นะโถส้วมนะจากพื้นและด้านหลัง สี่นะครับกันในเรื่องของกลิ่นออกมาจากฝ้าปิดอาจจะไม่แน่นนะหลายๆปัจจัยคุณผู้ฟังครับนะในส่วนของกลิ่นที่ว่าไม่พึงประสงค์นะครับที่ เชื่อได้ว่าหลายๆบ้านนะครับนาที่นะได้ประสบพบเจอกันนะครับนะถือว่าหลายๆบ้านนะครับที่ไม่มีปัญหาก็ถือว่าน่าโชคดีครับ แน่แต่หลายๆบ้านนะครับนาแก้ปัญหากันไม่จบ นะแก้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับในเรื่องของห้องน้ำ นะห้องน้ำตันห้องน้ำมีกลิ่นนะรัดน้ำไม่ลง นะครับอะไรสิ่งหลายอย่าง นะครับนะสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ ชาวบ้านเองนะครับก็ต้องก็เรียกว่ารำคาญ นะก็ถือว่ารำคาญบางทีก็นะเวลาคนอื่นเข้าห้องน้ำเราหนังอยู่ก็มีกลิ่นคุณผู้ฟังครับ นะเวลาคนอื่นเข้าห้องน้ำเราหนังอยู่ก็ได้กลิ่นเรารับกลิ่นได้นะครับนะสิ่งเหล่านี้ครับนะถามว่า นะมันรำคาญนะครับและบางทีนะมันทำให้นะ คนนอกมาอาจจะได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ นะสิ่งเหล่านี้นะครับนะแก้ไขได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะมานะแนะนำกันให้นะครับได้ฟังกันในเรื่องของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จากห้องน้ำครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่ากลิ่นมันมาจากตรงไหน นะครับ นะกลิ่นมันมาจากส่วนไหนของห้องน้ำ นะมาจากฝ้าถอ นะที่อยู่ในห้องน้ำนะหรือว่าฝ้าถอที่อยู่จากห้องออกจากห้องน้ำไปนะครับเป็นฝ้าตองเรื่องก็ดีเป็นฝ้าพลาสติกก็ดีนะครับไว้สำหรับที่เราดูดปฏิกูลออก นะครับลองเลยว่ามาจากตรงนั้นไหม นะด้วยวิธีสังเกตหายครับ นะใช้น้ำสบู่นะหรือว่าน้ำเฟบก็ได้ครับลายน้ำนะแล้วก็ ไปชุบไป ทานะตรงนั้นให้รอบนะครับแล้วก็ราดน้ำ จะเกิดฟองอากาศขึ้น นะแสดงว่ามันรั่ว นะครับ นะหรือว่าบางที่นะครับนะอาจจะรั่วตามที่ว่าปูนยาแนวที่เรายาตามขอบส้วม ขอบโถ อาจจะเป็นได้นะครับ นะหรือว่านะครับ นะดันเวลาเราราดน้ำแล้วอากาศมันดันขึ้นมานะเวลาเราราดน้ำแล้วอากาศมันดันขึ้นมาทางก่อห้านดังทางโถส้วม มันเป็นไปได้หมดครับ หน้าที่นี้เราก็นั่งแลกกันไว้วิธีแก้นะครับอันดับแรกให้เราไปดูแลก่อนนะครับนะสำหรับถอ ที่ระบายอากาศ ออกจากบ่อเกลือ ที่ออกมาจากนอกบ้าน นะถอที่ว่าเราติดฝ้าผนังข้างบ้านข้างครัวข้างห้องน้ำนะขึ้นสูงสูงกลับเราสังเกตเลย ว่าถอเราเนี่ยกลับ นะ มันตันไม้ ก็บางที่นะครับอาจจะมีอะไรไปอุดในนะครับบางที่มีแมงมีไรอาจจะมีจิงจกจิงไรกับนาไปอุดรู นะทำให้ตันได้นะครับหรือว่าบางที่นะ มีขยะมูลฝอยนะครับไปปิดอยู่นะครับหรือว่านะอาจจะมีแมลงเรียกแมงมุมไปทำรังทำไรก็ว่ากันไปนะครับนะเป็นไปได้หมดนะครับนะไปสังเกตเลยว่าถอนั้น ตันไม้ นะถ้าถอนั้นไม่ตันเราก็มาห้าสาเหตุอื่นกับ นะว่า เปิดฝ้าลงเล่นะครับเปิดฝ้าบ่อเกลือลงเล่ว่าบ่อเกลือเต็มไม้ ถ้าบ่อเตอะเกล็มมาบ่อเกลือเต็มกับ นะก็มีโอกาสที่ว่าอากาศมันจะตีลบ แล้วเรารัดน้ำเพราะว่า บ่อเกลือจะไปอุดรูอากาศ ที่ระบายขึ้นต่างล่างห้องน้ำ นะครับแล้วก็ทำให้อากาศมันตีขึ้นแล้วก็รัดไม่ลงครับ นะหรือว่าบางที่รัดแล้วก็อาจจะลงชา นะสอง นะครับ การเราต้องสังเกตว่าบ่อเกลอะ นะของเราหรือว่าโถส้วมของเรานะมีใครนำ นะวัตถุ นะไปอัดไม้บางทีก็เกี่ยวกับทิชชู่บางทีก็เกี่ยวกับผ้าอนามัย นะบางทีสิ่งเหล่านี้นะครับ นะพอไปพบน้ำแล้วมันจะทำให้พองตัวขึ้น นะครับ นะไปอุดตันได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับบ่อเกลอะนะสำหรับโถส้วม นะก็หลายประการนะครับนะหลายๆคนก็มีปัญหากันนะบอกว่าแก้ปัญหาไม่ตก ในเรื่องของอากาศกลิ่นนะครับที่ไม่พึงประสงค์นะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ซ่อมเองได้ เราก็แก้ไขเองได้นะครับเบื้องต้นนะครับ นะโดยเฉพาะวันนี้ผมมาแนะนำกันในเรื่องของ ส้วมที่ราดไม่ลงส้วมที่มีกลิ่น นะสิ่งเหล่านี้ครับ นะก็ทำให้เรารำคาญ นะเวลาหนังแล้วมีกลิ่นเข้ามาจมูกนะครับบางทีเรากินอาหารกินข้าวก็มีกลิ่นก็มาเรื่อบางทีกลิ่นออกนอกบ้านนะครับ ทำให้เกิดความรำคาญ นะด้วยการแก้ไขนะครับอย่างที่บอกกันไว้และกระเดียวช่วงแรกๆและกระเดียวว่าเราต้องสังเกตก่อนนะว่าถอหลังบ้านมันถอหนาใบนะตันไม้นะครับเราต้องสังเกตว่าภายในถอรัดน้ำลงดีไหมนะครับ นะสรัดลำน้ำลงชาชาแสดงว่า อาการคือถอตันอากาศ ไม่พอ นะครับ นะหรือว่าส้วมอาจจะตันก็ได้ส้วมอาจจะเต็มก็ได้นะครับถ้ารัดน้ำลงชาชา นะครับแต่ถ้ารัดน้ำลงแล้วนะครับแต่กลิ่นมันว่นขึ้นมานะรัดน้ำลงปกติกลับนะแต่กลิ่นมันตีขึ้นมาแสดงว่าถอตันครับ นะสิ่งเหล่านี้เราแก้ไขได้ด้วยการ นะ เปลี่ยนถอ นะส่วนมากครับนะถอนี่เขาจะสร้างแบบถอซี่หุ้นครับนะซึ่งว่ามันจะเป็นถอเหล็ก นะบางบ้านนะครับนะเดินทางยาวนะถออากาศเดินทางยาว แล้วเราก็ต้องใช้ถอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นะถอ1 นิ้วก็ได้นะครับนะเผื่ออากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเผื่ออากาศจากภายในบ่อเกลอะ นะผ่านได้สะดวกนะครับเพราะเดินถอเดินทางมันไกล นะบางคนก็นะกับ ห้องน้ำนะกับหลังบ้านบางทีก็อยู่ไกลกันนะต้องเดินต่อไกลนะครับก็จ่ายแบบ2 นิ้วก็ได้ จ่ายแบบถอนิ้วก็ได้นะครับ นะเพื่อให้ถอให้อากาศเดินได้สะดวก นะอันดับที่2นะครับนะก็คือเราสังเกตโถ โถส้วมนะครับถ้าเราข้างๆโถส้วมเราสังเกตเลยว่ามันมี ขึ้นสีดำๆไม้นะครับ นะเป็นจุดเป็นจุดเป็นย่อมเป็นย่อมอยู่ขึ้นสีดำๆนะเป็นตีอยู่นะครับแสดงว่านะอากาศจากภายในโถส้วมนะระเหยขึ้นมาทางนั้นมัน นะครับ นะจะทำให้เกิดเป็นสีดำนะครับจาก ยาแนว นะที่เราเอายาแนวยาครอบ โถส้วม เวลาเราตั้งโถส้วมนะครับ นะ เรายาแนวยาบางทีก็อาจจะว่าเป็นตาหมด อาจจะไม่สนิท นะหรือว่าบางทีก็อาจจะมีเส้นกลวกกลวดลูกไร้ลูก นะติดอยู่นะครับนะทำให้อากาศมันหลอดได้ นะก็ทำให้กลิ่นออกมาทางนั้นกับได้เหมือนกันนะครับ หน้าที่นี้การเปลี่ยนโถส้วมนะครับก็ไม่ใช่เรื่อง ยากเย็น นะเพียงเรามีเครื่องมือกันครบ นะครับเครื่องมือการเปลี่ยนโถส้วมนี่ครับมีอะไรมั่ง นะอันดับแรกคือโคน นี้เราไม่ได้ไปตีโทษถุมนะครับนะโทษเราไม่ได้ตีไปตีทิ้งนะครับไม่ได้ทำลายนะครับนะแต่เพียงว่าโคนเรามาสกัด นะสกัดปูนยาแนว ซ่องก็คือไข่ควงปากแบนนะหรือว่าสกัด เล็กสกัดอันเล็กๆนะตีแบนๆบางๆนะไม่น่าจนเกินไปนะครับ นะซ้ำก็คือปูนยาแนว นะครับนาซี่ก็คือลูกยาง อัดกลิ่นนะครับอัดระหว่าง ปากถอ นะครับกับโถส้วม นะลูกยางดับกลิ่น ลูกยางนี้จะไปช่วย อัดระหว่างโถส้วมกับ ถอ ที่เรา เทปฏิกูลลงไป ในโถส้วมคือถอซี่นิ้ว นะครับถอที่นำปฏิกูลลงบ่อนะครับนะยางอัดกลิ่นนะครับตัวนี้ นะครับหาซื้อได้นะครับนาตามร้าน นาค่าย คือ วัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับได้สำหรับร้านที่ค่ายเครื่องครุภัณฑ์ทั่วไปนะครับที่ค่ายโต๊ะส้วมค่าย ประตูส้วมเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับครุภัณฑ์ทั่วไปนะครับหาซื้อได้ ราคาก็ไม่ถึงร้อยครับ นาสำหรับยางตัวนี้ นาสามารถกันกลิ่นได้นะครับ นะหลังจากนั้นนะครับเราก็มานะพิจารณานะครับใน โต๊ะส้วมก่อนนะครับนาโต๊ะส้วมก็มีสองกรณีนะครับนากรณีแรกก็คือที่มี เราสามารถที่กดน้ำชักโครกได้นะครับกับโต๊ะส้วมแบบธรรมดาที่ไม่มีกดน้ำชักโครกครับ นะโซ่ส้วมอย่างเล็กนะครับนาที่ไม่มีกดน้ำชักโครกอันนี้เราทำได้โดยไม่ต้อง นะไปทอด นะครับนะไอ้ทั้งน้ำออกก่อนนะครับเพียงแต่เราทอดฝ้า นะทอดก็ได้ไม่ทอดก็ได้นะฝ้านะครับนะฝ้าโซ่ส้วมนะครับแล้วก็ ตัวรองก้นนะครับ ตัวส้วม นะเราทอดก็ได้เพื่อความสะดวกสบายนะครับ นะแล้วก็สวัสดีเป็นแบบชักโครกกดชักโครกคุณผู้ฟังครับเราก็ต้องทอด ในทั้งเก็บน้ำก่อนนะครับนะเริ่มจากนะปิดน้ำ นะที่ก้าวทั้ง นะครับแล้วก็กดน้ำทิ้งลงโถให้หมดก่อนคุณผู้ฟังครับ นะทีนี้เราก็ทำการนะทอดทั้งออกจากนะตัวโถ นะครับซึ่งจะมีน็อตสองตัวนะครับเราสามารถหมุนได้กับมือ นะครับหรือว่าสมุนไม่ออกกระจายคีมขีบแล้วก็หมุนได้นะครับโดยด้านหลัง นะครับมีน็อตสองตัวสามารถยึดนะครับแล้วก็ทอดลูกยาง นะสำหรับนำลูกยางเข้ามาในตัวส้วม นะทอดลูกยางออก นะครับลูกยางกันสามารถแม่น้ำซึมออกได้นะครับคือเวลาเรากดน้ำในโถส้วมน้ำในถังเก็บโถส้วมนะครับ ไม่สามารถจะซึม ยดลงนอกได้นะครับ นะลูกยางตัวนี้ก็สำคัญ นะต้องดูแลดีนะครับนะหลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มสกัด โดยรอบนะครับนะสกัดทีละนิดทีละนิดนะทีละนิดทีละนิด ค่อยๆสกัดให้รอบนะครับ นะจนว่าโต้ส้วมมันเคลื่อน นะสกัดให้ติดพื้นให้มากที่สุดนะครับ นะสกัดให้ติดพื้นให้มากที่สุดและสกัดให้รอบ นะรอบโต้ส้วมนะครับโต้ส้วมจะเป็นรูปวงรี นะสกัดให้รอบนะครับนะจนว่า นะเราสกัดแล้วก็โต้ส้วมมันเคลื่อน พอมันเคลื่อนปุ๊บแสดงว่ามันหลุดออกมาจากพื้นแล้วครับ นะเราก็ยกได้นะครับยกเตน้ำ แล้วก็สังเกตภายในโต้ส้วมว่ามี อะไรอุดตันอยู่ไหมนะครับบางทีมีทิชชู่มั่งมีผ้า อนามัยมั่งนะครับนาตีอุดตันอยู่นาตามคอก็ห้านนะครับ นะสังเกตให้ดี นะหลังจากนั้นนะครับเราก็ รู้นะครับว่ามีอะไรอุดตันภายในถอมั่ง นะครับถ้าไม่มีอะไรอุดตันเราก็เคลียร์นะครับ ยาแนวข้องเก่าที่มันติดอยู่ตามขอบโถส้วม เราสกัดเบาๆนะครับอย่าเร่งสว่าเร่งนี่โถส้วมอาจจะแตกได้นะครับเพราะโถส้วมตรงนี้ มันบอบบาง นะเราสกัดเบาๆกลับนะแขกถอออกน้อยๆนะครับ นะเผื่อให้ ยาแนวหลุด สำหรับคนแต่ไม่มีนะทุนทรัพย์ที่จะเสริมให้นะครับ นะ เพราะว่าโถส้วมอันหนึ่งก็พันสองพันบางทีก็เสียพันเหมือนกันนะครับบางทีก็เกือบหมื่น นะบางอันที่มียี่ห้อบางอันที่ราคาสูงๆนะครับ นะเราก็ต้องระมัดระวัง นะหลังจากเราสกัดออกแล้วเราดูหมดทุกอย่างแล้วครับ นะเราก็ต้องมาเคลียร์ที่พื้นนะครับนะรอยเดิม เราก็ต้องสกัดออกให้หมดนะครับนะที่ก็เรียกว่าปูนยาเนี่ยรอยเดิมที่เรายากันไว้ นะเราสกัดไอ้หมดแล้วก็จ่ายผ้าจ่ายฟองน้ำเช็ดไอ้หมดไอ้เกลี้ยงนะครับนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะอย่าให้เหลือแม้แต่ขี้ฝุ่นก่อน นะปลอกขี้ฝุ่นหรือว่าเศษที่เราสกัด นิดเดียวนะครับนะไปร่องอยู่ทำให้นะเวลาเราตั้งโถส้วมไม่สม่ำเสมอครับ นะ นี่แหละครับนะที่เราต้องระมัดระวังเวลาเราตั้งโถส้วม นะ แล้วเราก็ระมัดระวังนะครับนะ ตั้งให้เสมอกันนะครับหลังจากนั้นนะครับนะหลังจากเราตั้งกันเสมอแล้ว นะ ให้เรา นะเอาโถส้วมมาตั้งกันไว้ นะครับ แล้วก็ให้ทองขึ้นนะครับให้เราเห็นถอข้างล่างข้างใต้ นะหลังจากนั้นเราก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ แบ่งถอเป็นสี่ส่วนนะครับโดยที่ว่าเข้ากึ่งกลางระหว่างเส้นระหว่างถอทิ้งนะครับ นะเราใช้ไม้บรรทัดยาวๆหรือว่านะอะไรก็ได้นะครับนะที่มันตรง แล้วก็มันยาว กว่าโถส้วมนะมาทาบ นะให้เข้ากึ่งกลางของถอ นะครับแล้วก็คิดว่าคิดถ่าย นะเผื่อเป็นจุดมากเวลาเราตั้งโถส้วมครับ นะเผื่อเป็นจุดมากเวลาตั้งโถส้วมนะคิดว่าคิดถ่ายคิดสายคิดขวานะครับให้เป็นรูปกากบาท โดยที่ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ระหว่างถอ นะครับโดยทำปุ่มมากไว้ด้านหัวด้านถ่ายด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ เมื่อทำจุดมากก็ที่โถส้วมเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาทำจุดมากกันต่อนะครับนาทีถอข้างหลัง นาก็เหมือนเดิมนะครับนาทำแบบสี่ส่วนเหมือนเดิมนะครับนาเอาจุดศูนย์กลางอายุระหว่างกลางถอ นะครับขีดหน้าขีดล่างขีดข้างนะครับจุดมากไว้ นะ ไอ้ผ่อนจากโถส้วมนะครับนาสักนิ้วสองนิ้วก็ได้ นะครับหลังจากนั้นนะครับ นะเราก็เอาโถส้วมมาตั้งไว้ ตั้งก่อนนะครับไอ้มาก โถส้วมกับมากที่พื้นตรงกันนะครับ นะล่างก็ได้ตรงด้านล่างด้านข้างก็ตรงด้านข้างด้านหน้าก็ตรงด้านหน้านะครับนี่เรามากไปเลยก็เดี๋ยวตั้งสองชิ้น นะเมื่อเรามากครบปุ๊บนะครับเราตั้งปุ๊บนะตรงหมดทุกอย่างแล้วครับนะตั้งสี่เส้น นะตรงกันหมดทุกอย่างนะครับ เราก็ใช้ ปากกาเคมีหรือว่านะดินสอก็ได้เราขีดรอบนะครับนะขีดรอบ โถส้วม ถ้าว่าที่เราขีดรอบเผื่ออะไร ที่เราขีดรอบนี้ก็เผื่อที่จะเราไว้ตั้งปูนยาแนว ไอ้ตรงจุดนะครับถ้าเราไม่คิดบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันอีลำอีลอน นะมาไม้นะครับเราขีดตรงนี้เผื่อจะเป็นจุดมากว่าตัวส้วมครอบส้วมมันตั้งอยู่ตรงนี้เราตั้งปูนยาแนวนะครับ นะตั้งปูนยาแนวเสร็จ นะครับถ้าเรามีลูกยางอัด ดับกลิ่นและกระเดียว นะเราก็อัดเลยนะครับนะใส่ไว้ในถอส้วม นะเหมือนเดิมนะครับนะอัดไว้ที่คอส้วมที่มันหล่อมานิดเดียวนะครับ เราก็เอาลูกยางนี้ใส่เข้าไป นะใส่แล้วให้ต่อขึ้นนะครับนะหลังจากนั้น นะเราก็เอาโถส้วมนะครับนะตั้งลงไปให้จุดมาก นะมันตรงกัน นะครับนะที่เรายาแนวและกระเดียวนะครับ เรายาแนวเราใช้ปูนยาแนวไว้รอบก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางนี้เข้าไป นะในถอส้วม นะครับถอยางนี้ครับนะป้องกันกลิ่นนะจากภายในบ่อเกลือขึ้นมาด้านบนได้นะครับ นะด้านข้างได้ นะหลังจากนั้นนะเราก็เอาโถส้วมมาตั้งแล้วด้วยความระดับนะครับเราต้องมีระดับน้ำนะเรามาตั้งเลยว่าซ้ายกับขวาหน้ากับหลัง ระดับน้ำตรงไม้ นะครับโดยไม่ได้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง โดยไม่ได้นักไปข้างใดข้างหนึ่งให้ระดับน้ำอยู่ตรงกลาง นะตั้งซ้ายตั้งขวาตั้งหน้าตั้งหลังนะครับ นะหลังจากนั้น นะครับเราก็ตรวจสอบยาแนวนะครับ นะตรวจสอบยาแนวที่เรา มาเทและกระเดียวนะครับที่รอบๆนะตรวจสอบยาแนว ว่าอยู่ในสภาพที่ว่านะมัน พอที่จะปิดได้ ไหมนะครับสว่ายาแนวปิดได้นะครับเราก็สามารถจะลูบได้เลยครับนะปิดตามขอบแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะครับมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยให้แห้ง นะสัก 2-3 ชั่วโมง ในพอยาแนวแห้งนะครับแล้วก็เราก็มาใส่ฝ้าน้ำไหมนะครับมาใส่ฝ้า โตไหมนะครับ นะแต่ในส่วนกล้องนะที่มีทั้งน้ำนะครับเราก็ใส่นะครับนะทั้งน้ำเพราะว่าเราก็ใส่ไว้สัก 3-4 ชั่วโมง นะเพื่อให้ยาแนวมันแห้งก่อนนะครับ นะเราก็ใส่ทั้งน้ำ นะสำหรับน้ำกดถิงนะครับเราก็ใส่แบบสภาพเดิม นะครับนะใส่ลูกยาง นะที่ มันเปิดปิดสำหรับใส่น้ำ รัดลงก่อห้านนะครับแล้วก็ใส่น็อตช่องตัวยึด ไอ้มันแน่นนะครับ นะแล้วก็กันน็อตไอ้แน่นแล้วก็เปิดน้ำ เป็นปกตินะครับ นะแล้วก็ลองลาดเล่ลองกดน้ำเล่ว่าน้ำไหลลงคลองไม้ เท่านี้เองครับนะการเปลี่ยนโถส้วมนะไม่ใช่เรื่องยาก นะครับทำเองได้ นะครับนี่คือข้อมูลดีๆนะครับนะสำหรับรายการ PSU Together นะครับสำหรับงานจังที่เอามานะฝากกัน นะขอท่าเลขกันแล้วนะครับนะว่าวันอังคารหน้า นะผมจะเอาเรื่องไรมาคุยมาแล้วให้ได้ฟังกันนะสำหรับงานจัง นะครับกับรายการ PSU Together นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะทางสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีและก็เป็นประจำกันทุกๆวันอังคารนะ 11:30 น.จนถึง 12 น.นะครับนะสำหรับงานจังทั่วๆไปนะครับติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับวันนี้นะครับฮันเลเวลาก็พอสมควรกันแล้ว นะครับโอกาสหน้าก็ถ้าฟังหลาวว่ามีเรื่องไรจะมาคุยมาแล้วกันแล้วนะครับแต่วันนี้ก็อยากลากับตอนนี้กันก่อนนะครับ นะพบกันไหมโอกาสหน้านะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ